กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนะก็ผมเองแล้วนะผมนายเฟิร์สและช่อง Ft Biker นะครับผมนะก็ในคลิปนี้นะผมนะที่สัญญาไว้นะก็ว่าเดี๋ยวจะไล่สเตอร์ยี่สิบหกนะผมดีของมาแล้วครับผมนี่ให้ดูของก่อน นี่ครับผมสเตอร์สเตอร์ครับเบอร์ยี่สิบหกครับผมนะก็เดี๋ยวว่าจะไล่แนวน้องน้ำแดงนะผมวันนี้นะผมนะแล้วก็เดี๋ยว ถ้าเวลาเหลือเดี๋ยวจะขับไปดูนะผมนะเดี๋ยวก็ดูเวลาก่อนว่าคลิปมันยาวไหมนะครับผมนะนะก็วันนี้ก็ขอบคุณนายสิงห์ด้วยนะนายสิงห์มาถือกล้องให้นะครับ <laughs> ช่วงนี้ว่างงานครับโควิดนะฮะนะโอเคก็ ตอนนี้ก็ที่ที่รถนะครับยืนเป็นสิบห้า ยี่สิบเก้านะครับผมนะก็เดี๋ยวว่าจะยืนสิบห้ายี่สิบหกดูนะครับผมปกติเขายืนกันสิบสี่ สิบสามนะข้างหน้านะผมถ้าใช้ตัวยี่สิบหกนะ แต่ผมจะลองดูนะผมว่าสิบห้ามันใช้ได้ไหมนะใช่ไม่ใช่ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็เดี๋ยวลดนะผมลดดูนะแต่ตอนนี้ยืนเป็นสิบห้าไปก่อนนะครับผมเอาจริงๆก็คือ ขี้เกียจแกะนะ ไม่ <laughs> ใช่อะไรมากนะ นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราดูไปดูกันตอนที่แกะเสร็จแล้วนะครับผมนะโอเค
A few moments later.
โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับสเตอร์นะครับผมที่จะใส่นะก็ตอนนี้สเตอร์ยี่สิบหกดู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  โคตรเล็กเลย <laughs> นะโคตรเล็กเลยนะผมโอ้โหหรือเห็นดุมดุมใหญ่กว่าสเตอร์อีกนะโอ้โหนะก็โลก็ เนี่ย ไม่ได้ลื่นนะเพราะว่าโซ่โซ่ตายแล้วนะ โซ่มันเริ่มสะบัดแล้วมันก็เลยไม่อยู่แล้ว เนี่ยโซ่มันสะบัดแล้ว ก็เดี๋ยว ถ้าจบการไล่สเตอร์ปุ๊บเดี๋ยวก็เปลี่ยนโซ่โซ่ สักหนึ่งชุดนะครับผมเปลี่ยนโซ่อะไรแล้วก็ น่าจะโอเคกว่านี้นะผมล้อจะลื่นกว่านี้นี่ล้อไม่ลื่นแล้ว <laughs> นะสเตอร์เอาไปแดกหมดแล้ว <laughs> นะครับผม ก็ เดี๋ยวไปลองดีกว่านะครับว่าอ่าอาการมันเป็นยังไงบ้างนะ ก็ตอนนี้อยากรู้แล้วว่ามันขับได้ไม่ได้นะครับผมนะ นะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยไปกันเลยเดี๋ยวไปขับกันเลยนะผม
A few moments later.
โอเค ไปกันเลย อ่า ครับผมสเตอร์เบอร์ยี่สิบหกครับ อ่า อืดๆจังวะ อืดๆจัง มันอืดๆนิดนึง รู้สึกมันอืดๆจังเดี๋ยวลองไปซักบนถนนใหญ่อยู่นะครับ โอ้ฟูฟู เอ้ย ไม่ค่อยดึงแล้วเว้ย <laughs> นะเดี๋ยวลองไปซัดดูนะผมขับสั้นๆมันไม่รู้สึกนะครับ โอ้ฝนก็เริ่มมาแล้วเว้ย เฮ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ นะ <laughs> เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลอง ดูสิงมา สิง นายสิงนายสิงแกไปแล้วพอดีนายสิงแกไปธุระนะครับเฮ้ย นะโอเค ปิดชิวก่อน โอ้ ก็รู้สึกว่ามันจะ หน่วงๆนิดนึงนะ แต่พอพอรอบมันถึงเนี่ยมันก็พุ่งนะเออเดี๋ยวลองลองกันตรงนี้หน่อย โอ้รถติดเปล่า <laughs> เบื่อกับการรถติดมากเลยนะ เดี๋ยวรถติดโอ้โหสวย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 นี่สวยสวย เดี๋ยวรถติดเราก็ซัดกันไม่ได้อีกนะเชียวโอ้โอ้ย อากาศก็ร้อนวันนี้เอามาลองรถนะ ก็ตอนนี้ก็ยืนเป็นสิบห้ายี่ยี่หกนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าเราดูเกียร์สี่ก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกียร์สี่โอเคก็ใช้สเตอร์นี้ถ้าไม่โอเคก็เดี๋ยวขึ้นสเตอร์หน้าหน่อย รอรอบก่อน เฮ้ยได้อยู่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยทำมันเล่นไป ยังได้วะได้อยู่เว้ย เฮ้ยทำมันเล่นเลยเว้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้โหแม่งรถข้างหน้าโอ้โหรถรถตำรวจวะ เออขับเรื่อยๆนะเออ เราจะขับกันเรื่อยๆนะผมเพราะข้างหน้าเราพี่อยู่ <laughs> ใช่ป่าวะ มันก็เทศบาลหรอก <laughs> ตกใจมันเลย โอ้ยแม่ง ชิบหายแล้ว เข้าในก่อนครับเดี๋ยวพี่เขาไล่แม่งชิบหายเลยกู <laughs> นะ โอ้ น่ะน่ะน่ะ พี่เขาตามมาเปล่าวะน่าจะไม่นะพี่ <laughs> ผมผม ผมมาลองรถเฉยๆพี่เอ้ย นะ โอเคโอเคไปเลยครับไปเลยครับ จอดไม่ได้แม่งเดี๋ยวพี่เขารวบเอา อ่ะพี่ก็ไปแล้ว กลัว <laughs> ผมเอามาลองรถเฉยๆพี่ไม่น่าเจอเลยตรงนี้เจอตำรวจบ่อยจัง <laughs> นะ เหนื่อย เฮ้ยรู้สึกว่ามันได้เว้ยนะสเตอร์เบอร์ยี่หกเออ มันได้เว้ยสิบห้ายี่หก อากาศร้อนจะรถ <laughs> รถเฮ้ยสโลกูไม่ค่อยอยู่อีกแล้วเว้ย แม่เดินดีหอบด้วยไม่ได้เบิ้ลนะแม่งมันหอบเอง เฮ้ย โอ้รถเยอะจังว่ะ นะก็สำหรับใครที่อยากจะใช้ใช้สิบห้ายี่หกนะครับผมก็ลองไปไล่กันดูนะผมว่าได้ไหมนะผมสำหรับลูกห้าสิบหกชักสามนะครับนะผมถ้าลูกห้าสามเอ่อไม่ต้องไล่นะ ห้าสามวิ่งไม่รอดแน่นะผมนะถ้าแค่ลูกห้าสามนะผมถ้ามีชักมามีแคมตัวหนึ่งมีวาล์วนะครับก็อาจจะลองดูเผื่อได้นะครับถ้ากำลังเครื่องเยอะๆกำลังอัดเยอะๆนะผมไล่ไปหน้านะแต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันปั๊มปกติน่าว่าน่าจะไม่ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะก็ต้องลองไปไล่กันดูนะครับผมเรื่องสเตอร์ไม่ไม่มีของตายตัวนะครับผม ผมขอจัดสักหนึ่งซิงเกิลนะพี่ เหี้ย เกียร์ไม่เข้าอ่ะสัตว์ หมดเลย ไม่ได้รอบมันนะ ไม่ได้รอบมันโอ้โหตายแม่งดีดีก็ไม่ตีหัวกู ไม่ได้รอบมัน นะโอ้โดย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  มันต้องมาได้ลงมันก่อนนะเมื่อกี้หัวเกียร์ค้าง โอ้โหตายแล้ว เกียร์ไม่ยอมเตะให้นะฮะ ก็ห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมนะ <laughs> อีกแล้วครับท่าน นะก็เมื่อกี้แกค้างนิดนึงโอ้โหมันได้ซัดแบบยาวๆเลยนะครับผมน้ำมันกูโอ้โหลงไปเยอะมากนะฮะ <laughs> เนี่ยอีปาน่าตะขับซัดยาวๆถ้า ขับแบบซัดยาวๆนะผมมันก็จะกินน้ำมันนิดนึงนะฮะ โอเคมาเข้าซอยกันดีกว่าอยู่ข้างนอกไม่ค่อยได้เดี๋ยวตำรวจรวบเอานะ <laughs> โอโอเคว่ะดึงเฮ้ยโคตรชอบแล้ว นะ ยี่สิบหกโอเคตอนนี้ก็ได้แล้วนะ <sighs> จบ story กันไล่สเตอร์ของเราไปแล้ว <laughs> นะครับผมนะก็มีอ่าเดี๋ยว อีไปหน้ามาว่าอะไรมาว่าอะไรกันต่อเดี๋ยวก็ค่อยไปติดตามกันนะผมนะตอนนี้ซัวสเตอร์น้องน้ำแดงจบแล้วนะครับ อ่าไว้แค่นี้พอนะครับผมเพราะว่าถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวมันอาจจะกลับกันไม่ได้นะผมนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็เจ้าคลิปนี้ก็ลืมฝากแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมนะอ่าแล้วคลิปหน้าคลิปหน้าผมจะ <laughs> รถดับก็คลิปหน้า จะมีอะไรมาอีกก็ติดตามกันนะครับผมนะก็ไปไป ก็บ๊ายบายแค่นี้บ๊ายบายละ <laughs>